ผู้จัดการสมุทุกท่านพี่ๆน้องๆเนาะต่อไปนี้ พี่ตุ๊กก็จะเกษียณปีนี้แล้วก็รู้สึกใจหายอะค่ะ ท่านี้ก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้ารวมพล ชาวตะวันออกอะบอกพี่ตุ๊กด้วยนะคะทุกครั้งพี่ตุ๊กอยากมา มันเหมือน ได้เจอเพื่อนแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลย ซึ่งให้พี่ตุ๊กมาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจค่ะทุกคนค่ะประทับใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้พี่ตุ๊กด้วยนะครับผมนั่นคือความรู้สึกจากใจของพี่สาวเรานะที่อยู่ ยาวนานนะครับ มีความรู้สึกจากใจมีความผูกพันนะไม่ว่าจะจัดที่ไหนพี่เราก็บอกจะมาร่วมด้วยเสมอนะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ครับท่านที่สองก็คือท่านสุเมธครับ กล่าวความรู้สึกครับผม
ครับผม กล่าวความรู้สึกก็ขอขอบคุณนะครับแต่ก่อนอื่นอาจจะเป็นนอกงานนิดนึงคือ ผมขอขอบคุณทุกท่าน พี่ๆน้องนะครับที่ ช่วย ทำบุญ ในงานศพ ขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับและขอบคุณแขกที่มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้ที่ว่าเสียสละ เวลา ที่มาในงานนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีทุกท่านครับอาจจะมาตื้นตันใจครับเสียงแต่ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสุเมธนะ น้ำเสียงที่พูดออกมามันมาออกจากก้นบึ้งของหัวใจมาจากความรู้สึกนะมันมาจากพวกเราชาวไทยประกันความรักความสามัคคีจนทำให้ท่าน บอกความในใจตรงนี้ได้มันออกมาจากต้นขั้วของหัวใจจริงๆขอบคุณท่านสุเมธอีกครั้งหนึ่งนะครับครับต่อไปขอเชิญพี่สมานแล้วครับ
ครับ ก็ ขอขอบคุณนะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเนาะที่มาในงาน เลี้ยงเกษียณในวันนี้นะมันเป็นการเลี้ยงอำลานะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมุจากสาขาสมุทรสาคร จากสาขาโคกสำโรงนะครับ ที่ได้มาเป็นกำลังใจนะ ในการเลี้ยงอำลาในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณคณะผู้ดำเนินงานในวันนี้ นะครับ ระยะเวลาเดือนเศษๆที่เขาเริ่มต้นจัดหาสถานที่จัดหาที่พัก รวมทั้งอาหารนะครับ เขาเสียสละ นะในกลุ่มดำเนินงานในวันนี้ครับ ก็ขอแสดงความ รู้สึกจริงๆ ในการร่วมมือร่วมใจ และในการร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ และทุกครั้งถ้าเกิดเรามีโอกาสรวมพลกันเราก็จะร่วมกันตลอดไปนะครับขอแสดงความขอบคุณในครั้งนี้ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงปรบมือพี่หมาครับนี่เป็น